เผยภาพทางการ realme 11 Pro Plus 5G กล้องหลังทรงกลมในดีไซน์ใหม่ ก่อนหน้านี้ทาง realme ได้ประกาศวันเปิดตัว realme 11 Series คือวันที่ 10 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ครับ ซึ่งได้เผยให้เห็นถึงภาพทีเซอร์ทางการ และภาพหลุดตัวเครื่องกันไปแล้วครับ ล่าสุดทาง realme ก็ได้เผยให้เห็นถึงดีไซน์อย่างเป็นทางการแล้วครับ โดยภาพที่ทาง realme ได้เผยนั้นเป็น realme 11 Pro Plus 5G ตัวท็อปสุดในตระกูล realme 11 Series เลยครับ ที่มาพร้อมกับฝาหลังที่มีโมดูลกล้องทรงกลม มีกล้องหลัง 3 ตัว จัดเรียงเป็นแบบ 3 มุม ทั้งทางฝั่งซ้าย ตรงกลาง และฝั่งขวา พร้อมด้วยไฟแฟลช LED อย่างลงตัว ที่ฝังอยู่ตรงส่วนบนของวงกลมครับ นอกจากนี้ทาง realme ยังได้ยืนยันสเปคบางส่วนของ realme 11 Pro Plus 5G ด้วยครับ โดยกล้องหลังจะมีสัญลักษณ์ระบุชัดเจนว่าจะใช้กล้องหลังคมชัดสูงสุด 200 ล้านพิกเซล ส่วนอีก 2 เลนส์คาดว่าจะเป็นเลนส์ ultra wide ความละเอียด8ล้านพิกเซล และเลนส์ macro ความละเอียด2ล้านพิกเซล โดยดีไซน์ของ realme 11 Pro Plus 5G จะเป็นการร่วมมือกับทาง Matteo Minotto อดีตดีไซเนอร์ของ Gucci มาออกแบบรุ่นนี้ให้ครับ และที่สำคัญฝาหลังจะใช้วัสดุแบบหนังเทียม ที่ใช้ชื่อเรียกว่า Sunlight City นอกจากนี้สเปคอื่นๆของ realme 11 Pro Plus 5G ตามที่เผยออกมา คาดว่าจะใช้ชิปประมวลผล Dimensity 7000 Series ความเร็ว 2.6 GHz ให้แรมสูงสุด 16 GB ส่วนรอมมีให้เลือก 256 GB กับ 512 GB โดยในรุ่นท็อปสุดจะรองรับชาร์จเร็วถึง 100 วัตต์ มีหน้าจอแสดงผล AMOLED แบบโค้งขนาด 6 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus รองรับค่า refresh rate 120 Hz ด้วยครับ
ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ